สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ วันนี้มาเจอกับนาฬิกา สัญชาติสวิตเซอร์แลนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่เช่นกันนะครับ คือแบรนด์ Technote นะครับ ซึ่งตอนหลังอาจจะไม่ใช่นาฬิกาที่ผลิตที่สวิตเซอร์แลนด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จริงนะครับ อาจจะมี Assemble ที่ไปประเทศจีนบ้างนะครับ แต่ว่านาฬิกาแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่เช่นกันนะครับ กับนาฬิกา Technote ระบบ automatic นะครับ ที่หน้าปัดเป็น สอง two-tone นะครับ สีน้ำตาลเข้ม แล้วก็ตรงกลางจะไล่เฉดสีอ่อนนะครับ ที่ลูกค้าส่งมา service ล้างเครื่องปรับเทียบเวลานะครับ เรามาดูขั้นตอนของการ service นาฬิกาเรือนนี้แบบทุกขั้นตอนกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับที่ช่างได้รับนาฬิกาจากลูกค้ามาก็คือต้องเช็คเวลาเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่านาฬิกามีกำลังอยู่เท่าไหร่นะครับ rate อยู่เท่าไหร่แล้วก็ beat error อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้อาการเบื้องต้นนะครับ beat error อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ rate เดินช้าไป หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วินาทีนะครับ ก็คือว่าต่ำกว่ามาตรฐานแบบเยอะมากเลยนะครับ คือเครื่องไม่มีกำลังนะครับ Amplitude ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ คือม้าวิ่งไม่นิ่งนะครับ คืออาการเบื้องต้นเครื่องไม่มีแรงนะครับ เครื่องไม่มีกำลัง ช่างเลยต้องทำการถอดกระปุกลานออกมาล้าง แล้วก็ม้วนลานใหม่นะครับ เพื่อเพิ่มแรงบีบอัดของระบบลานนะครับ เพราะว่าเมื่อนาฬิกาใช้ไปนานๆนะครับ อาการลานล้าจะเกิดนะครับ แล้วก็เรือนนี้ทิ้งไว้ไม่ได้สวิตนานนะครับ ทำให้บางจุดนั้นมีคราบสนิมที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เช่นจุดแป้นทับจักรที่เป็นจุดของคอไก่นะครับ จะมีส่วนที่สนิมเข้าไปอุดตันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้นาฬิกานั้นตั้งเวลาค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็การขึ้นลานไม่เสถียรนะครับ เราเลยต้องทำการล้างเครื่องทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นแป้นทับจักรหรือว่าส่วนที่เป็นอะไหล่ชุดจักรต่างๆนะครับ รวมถึงกลไกขึ้นลานนะครับ มาดูขั้นตอนของการ service นาฬิกาเรือนนี้กันนะครับ เรือนนี้ service โดยอาจารย์ปังนะครับ